วันนี้มาบุกถึงโรงงานครอบ กันชนเซฟตี้ วิธีประกอบแสนง่ายครับพี่น้อง ครับตัวนี้จะพอดีใช่ไหมพี่นี่
นี่ครับพอดีครับลงล็อกหัวเกียร์พอดี ต้องชนใช้ขวานี่ครับ
โอ้
แอนติป
ไปเราไปตัดกัน
ครับ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
นี่ครับใช้เราดีมากเลยครับนี่
โอ้
ต้นทุเรียนไม่เสียหายไม่มีบาดต้นทุเรียนเลยครับ นี่ครับนี่เห็นตอนที่นี้ใบตัด16นิ้วมันจะเหลือประมาณนี้ครับนี่
ปลอดภัยเนาะ
ครับปลอดภัย
โอ้ต้นทุเรียนปลอดภัยเลยครับ
แต่ถ้าใช้ไปกับใบตัด14นิ้วนี่ มันจะเหลือประมาณข้างละนิ้วนะครับนี่อันนี้16นิ้วก็เหลือประมาณนี้แหละ
ใช้เหล็กแข็งแรงดีเนาะนี่เนาะ
เหล็กแข็งแรงดีมันล็อกหัวเกียร์ด้วยครับนี่ตรงกลางครับนี่
โอ้ตัวนี้ นี่ โอ้ตรงนี้ล็อกด้วยใช่ไหม
จุดไฮไลท์อยู่ตรงกลางเลยครับมันล็อกซ้ายขวาเลยครับนี่
โอ
ครับมันล็อกซ้ายขวาไม่ขยื่นนี่จับ
้ ทำมากี่รุ่นตัวนี้
มันจะมี รุ่นกับใช้ใบตัด12นิ้ว
อ๋อ12นี้ก็มี
ครับ12นิ้วก็มี อันนี้ใช้กับใบตัด14นิ้ว16นิ้วได้ครับอันนี้รุ่นนี้
โอ้ตัวนี้
มี2รุ่น
รุ่นนี้16นิ้วใช่ไหม
16นิ้วใช้กับใบตัด16
โอ้ เป็นตัวเซฟตี้กันชนเนาะ
ครับเซฟตี้กันชน
ครับเหมาะมากนะครับต้นทุเรียน
ป้องกันไม่ให้ตัดโดนต้นไม้ตัดรอบบ้านเรานี่แหละ
ครับถ้าสนใจสั่งซื้อได้เนาะ
ครับ
ครับถ้าสนใจนะครับผู้ชมถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับซื้อได้เบอร์โทรเบอร์อะไรผมจะลงไว้ล่างคลิปนะครับ
ต้นนะครับ ราคาทุเรียนไม่เป็นอะไรเลยครับนี่ถนอมมาก
ครับ
เอานี้ตัดคือปลอดภัยเลยครับนี่ กล้าตัดเลยครับนี่ถ้าไม่ได้ใบไปโดนปุ๊บนี่มันจะขาดเลยนะครับนี่
โอ
ผ้ม
อันนี้ปลอดภัยเนาะ
ปลอดภัยเลยครับนี่ เบาครับมันนี่เบามากเบาเหมือนกับเราไม่ได้ใส่อะไรเลย
สะอาดด้วยเนาะ
แกว่งไปแกว่งมา
เบามากนะครับ
ครับเบามาก ใช้ได้นานมากครับนี่คุ้มค่าจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ตามเบอร์โทรครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ